สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซาร่าคาซิงกินีงานเข้าเมื่อชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยน้องเอมิลี่ไม่ใช่ลูกของวาดิมหลังฝ่ายชายออกมาแฉลากไส้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ยังคงเป็นประเด็นที่ทุกคนให้ความสนใจกับเรื่องราวของซาร่าคาซิงกินีซึ่งทางด้านสาวซาร่าล่าสุดได้มีการไลฟ์สดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ให้เห็นถึงความน่ารักของลูกสาวน้องเอมิลี่ทางด้านพี่ชายอย่างน้องแม็กซ์เวลล์ก็ทำหน้าที่เป็นพี่ได้อย่างดีคอยช่วยแม่ดูแลน้องอย่างไม่ห่างแถมแสดงให้เห็นถึงโมเมนต์สุดน่ารักทั้งกอดทั้งหอมน้องอย่างเอ็นดูพร้อมในคลิปซาร่าได้ใช้ให้ลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ไปเตรียมน้ำให้น้องเพื่ออาบน้ำอีกด้วยซึ่งคนเป็นพี่ก็ไม่ปฏิเสธไปทำทันทีที่แม่สั่งก่อนที่ล่าสุดวาดิมสามีคนปัจจุบันของซาร่าคาซิงกินีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ชี้แจงรายยาวกับทุกประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแปลความได้ว่าสวัสดีทุกคนก่อนอื่นฉันขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉันในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดและวุ่นวายนี้ฉันเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อให้ข้อมูลบางอย่างชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดและทำให้เข้าใจผิดฉันเดทกับซาร่าคาซิงกินีเพียงสามเดือนตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ถึงมกราคมปี สองพันยี่สิบ เมื่อฉันทำงานในกรุงเทพเรากำลังพูดถึงการแต่งงานในไม่ช้าแต่ความสัมพันธ์ของเราไม่ได้มีผลมากไปกว่าการออกเดทแบบสบายๆตามความเป็นจริงเธอเลิกกับฉันด้วยตัวเองในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ และฉันต้องยอมรับมันฉันออกจากกรุงเทพทันทีและเราสื่อสารกันไม่ถูกต้องตั้งแต่นั้นหากผู้ใดเจตนาก่อให้เกิดความชั่วร้ายที่ไม่มีเหตุผลหรือผิดศีลธรรมรวมไปถึงการสร้างเรื่องปลอมเผยแพร่ข่าวลือที่ไร้เหตุผลทำลายชื่อเสียงของฉันและคุกคามฉันฉันได้แจ้งชัดเจนว่าฉันตั้งใจให้มีการกระทำที่รุนแรงขึ้นขอบคุณที่อ่านตามความเป็นจริงวาดิมซาโบ โดยเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในทำนองว่าน้องเอมิลี่อาจไม่ใช่ลูกของวาดิมและมีข้อสงสัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าอะไรก็ตามเมื่อเกิดขึ้นแล้วจากการกระทำของเราขอให้รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองนั่นคือสิ่งที่สูงสุดของการเกิดเป็นมนุษย์ที่พึงกระทำเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเท่าที่เข้าใจเขาบอกว่าแค่เดทกับผู้หญิงแค่สามเดือนแล้วเลิกกันเราคิดว่าเขาน่าจะบอกว่าเด็กไม่น่าใช่ลูกของเขานะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีใครบางคนอยากทำเหมือนว่าฝ่ายชายยอมรับถ้าเป็นอย่างที่คิดบอกได้เลยต่ำตมมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอันดับแรกต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนนะจะให้เขารับผิดชอบอะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเห็นด้วยควรตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเด็กจะได้มีพ่อจะได้ไม่มีปัญหาเป็นปมด้อยต่อเด็กเมื่อเขาโตพอที่จะรับรู้เรื่องราวของตัวเอง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใช่เอมิลี่จริงไหมคะ เด็กสองเดือนนั่งได้แล้วเหรอ แถมหัวเราะแบบนั้น ดูโตกว่านั้นน่ะ ปกติเด็กจะนั่งได้ก็น่าจะสี่เดือน สองเดือนยังหลับทั้งวันอยู่เลย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ